เอพริล แจ็กสันคือสาวงาม ผู้ครองตำแหน่งอดีตมิสจาเมกายูนิเวอร์สปี 2008 เธอเป็นหญิงสาวที่หลงใหลในการท่องโลกกว้าง มองโลกด้วยหัวใจเปิดกว้าง และเชื่อในพลังของประสบการณ์ ปัจจุบัน เธอเป็นทั้งคุณแม่ของลูกแฝดและนักเดินทางที่แบ่งปันเรื่องราวผ่านโซเชียลมีเดียอยู่เสมอ ช่วงต้นปีที่ผ่านมา เอพริลได้เดินทางมายังประเทศไทย การมาเยือนครั้งนี้ทำให้เธอรู้สึกตื่นเต้น และประทับใจตั้งแต่ก้าวแรกที่เหยียบแผ่นดินไทย ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของผู้คน ความเป็นมิตรที่แผ่ซ่านในทุกถนน อาหารไทยที่หลากหลายและอร่อยจนติดใจ หรือวัฒนธรรมอันมีชีวิตชีวา ที่ดูเหมือนมีเรื่องราวซ่อนอยู่ในทุกมุมเมือง ทุกสิ่งที่เธอได้สัมผัส ล้วนมอบความรู้สึกอบอุ่น และทำให้เธอรู้สึกราวกับได้มาเยี่ยม บ้านหลังที่สองของตัวเอง หลังจากใช้เวลาอยู่ในประเทศไทยประมาณ 3 สัปดาห์ เอพริลได้ซึมซับบรรยากาศ และเห็นมุมสวยงามของเมืองไทยมากมาย เธอเล่าว่า ตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่ มีหลายคนทั้งคนไทยและนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก ต่างแนะนำให้เธอไปเยือนชายหาด และหมู่เกาะของไทย เพราะท้องทะเลไทยนั้นขึ้นชื่อในระดับโลก ฟังดังนั้น หัวใจนักเดินทางของเอพริลก็ยิ่งพองโต เธอตั้งใจไว้ในใจว่า ฉันต้องไปเห็นกับตาให้ได้ อยากรู้ว่าชาวโลกมองเมืองไทยยังไง ติดตามคลิปเต็มได้ที่ช่อง 9 ประสบการณ์ชีวิต แล้วคุณจะรู้ว่าคำจากคนแปลกหน้า บางคำอบอุ่นกว่าที่คิด